สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาดูของสะสมกันนะ อันนี้ไม่ใช่ของสะสมว้ายหลอดไฟ มันลอยอะ่ะ
เงียบห้องไว้ห้องนี้เงียบ
รอดูมันลอยกัน โอเค มาดูของสะสมกันนะคะ อันนี้ไม่ใช่ของสะสมแต่เป็นอุปกรณ์เราก็ไม่นับนะ เป็นบ้านโพนี่กับบ้านเพจช็อปก็อุปกรณ์ต่างๆ ของสะสมก็จะมีเป็นสมุดบาร์บี้ อันนี้เล่มใหญ่เลย เห็นไหม เดี๋ยวก่อน เห็นไหมคะ เนี่ย สมุดบาร์บี้นะ สมุดบาร์บี้1กระดาษพับดาว2เราสะสมเป็นกระดาษพับดาว อันนี้ยังไม่ได้ใช้เลย กระดาษพับดาว2โพนี่3 LPS 4อาจจะมองไม่ค่อยเห็น เนี่ยฉัน LPS 4นะคะ แล้วก็จะมีเป็นตุ๊กตาบาร์บี้5แต่ไม่โชว์ หมา6หมา6หมา6เครื่องประดับ7ก็ไม่โชว์ บ๊ายบาย